อ่ะก็ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่โยคีทุกๆคนนั่งตามสบายนะ อันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว วันสุดท้ายของการเข้าคอร์ส แล้วก็เป็นวันแรกๆที่เราได้เจริญสติอย่างเต็มที่นะ แล้วกลับไป ทำงานกลับไปใช้ชีวิตประจำวันก็เป็นชีวิตปกติของเรา จะได้นำเอาธรรมะ เอานำเอาธรรมะ ไปใช้กับชีวิตปกติของเรา แสดงว่าเรามาทำอะไรที่ผิดปกติแล้วเราก็กลับไปใช้ชีวิตปกติอีกทีหนึ่ง ต่อไปเนี่ยเอาความที่ สร้างความเป็นความปกติใหม่ ทำชีวิตของเราให้เป็นปกติใหม่มากขึ้นคือให้มีสติเป็นปกติ ให้ฝึกมีคนมีสติเป็นปกติใช้ปัญญาเป็นปกติใช้เหตุผลเป็นปกติ นะทิ้งอารมณ์เป็นปกติดับอารมณ์เป็นปกติ นะแล้วชีวิตก็จะกลับสู่ความเป็นปกติสุข นะ เราใช้สติอยู่เนืองๆนั้นที่เรามาปฏิบัติธรรม สิ่งหนึ่งที่เรา บางคนจะรู้ว่าการปฏิบัติธรรมคืออะไรบางคนก็รู้ว่าปฏิบัติธรรมเป็นยังไงบางคนก็ไม่รู้ว่าปฏิบัติธรรมคืออะไร แล้วที่เรามาทำอยู่เนี่ย เรียกว่าปฏิบัติธรรมหรือเป็นยังไงเรียกว่าปฏิบัติธรรมหรือเปล่า เราเออเราปฏิบัติธรรมตรงไหนบ้างที่ปฏิบัติธรรม อ๋ออยู่ในกฎระเบียบ สมาทานปิดวาจา เพื่อให้อยู่กับธรรม นำธรรมะไปใช้กับชีวิตของเรา อันนั้นใครที่รู้สึกว่าเอออยู่เนี่ยสี่ห้าวันเรายังปิดวาจาได้เลยงดพูดได้ กลับไป อะไรที่ไม่ควรพูดเราก็ปิดวาจาเสีย ใช่ไหม สี่ห้าวันยังปิดได้ ครั้งละห้านาทีสิบนาทีเราก็ลองปิดดูสิ เวลาคนพูดอะไรแล้วเราไม่อยากพูดก็สมาทานปิดวาจา ขอปิดวาจาสักสามสิบนาที นะเพื่อไม่ให้มีปัญหา เวลา ถ้าพูดออกไปแล้วมีปัญหาเราก็ปิดวาจาก่อน อานิสงส์เกิดนะ อานิสงส์เกิด และที่บอกว่าเอาเอาธรรมะไปใช้กับชีวิตประจำวัน สังเกตไหมว่าแม้แต่ความเป็นอยู่ของเราที่เราคิดว่าจะอยู่ยากอยู่ลำบากกลับอยู่ได้ เพราะอะไรรู้หรือเปล่าเพราะเราพร้อมที่จะอยู่ เราเต็มใจที่จะอยู่ ถึงอย่างไรก็อยู่ได้ ยิ่งถ้าเราอยู่อย่างไม่มีตัวตนเราก็จะอยู่ได้ อย่างสบาย นี่แหละเขาเรียกว่าอยู่ด้วยธรรมะ อยู่ด้วยความพร้อมที่จะอยู่พร้อมที่จะเข้าใจ นะอยู่อย่างเข้าใจ เราก็จะอยู่ได้แบบสบายสบาย เนื้ออีกอย่างหนึ่งการที่นำธรรมะไปใช้กับชีวิตของเราบางครั้งเรามองข้าม ธรรมะที่จำเป็น เรารู้สึกธรรมะข้อไหนบ้างที่จะใช้กับชีวิตของเราได้ ทั้งๆที่เราใช้อยู่ทุกวัน ธรรมะอันไหน ก็คือสตินั่นแหละ สติก็เป็นธรรมะปัญญาก็คือธรรมะ นะปัญญานั่นแหละเป็นธรรมะขั้นสูงสุดคนจะหลุดพ้นได้ก็อาศัยปัญญา นะคนที่จะรู้เท่าทันอารมณ์ได้ก็ใช้สติ สติ สมาธิจะเกิดขึ้นได้ก็มีสติอยู่ปัจจุบันเพราะนั้นสติสมาธิปัญญา จึงเกิดขึ้นมาได้ตลอดเวลานี่แหละธรรมะที่เราต้องอาศัยต้องใช้กับชีวิตประจำวันของเรา เพียงแต่เจตนาของเราเท่านั้นที่ต่างไป ใช้สติสมาธิปัญญาไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรเท่านั้นเอง นะใช้ปัญญากับการงานก็ต้องมีสติ ทำงานก็ต้องมีสมาธิแต่เจตนาคือใช้เกี่ยวกับการงานกับชีวิตของเรา แต่แต่ใช้สติสมาธิปัญญาเป็นไปเพื่อความดับทุกข์ นะเราก็มาดูจิตดูดูกายดูจิตของเราดูอารมณ์ของเราให้มากขึ้น ว่าทำไมทำอย่างไรความทุกข์ถึงจะหายไปทำอย่างไรความทุกข์ถึงจะ ไม่เกิดขึ้น นะโดยทำอย่างไรถึงจะดับทุกข์ได้ นั่นธรรมะเกิดตรงนั้นและอีกอย่างหนึ่งที่บอกตั้งแต่วันแรกหรือวันแรกๆแล้ว ชีวิตของเรารูปนามร่างกายของเรา เป็นก้อนของธรรม เป็นขันธ์ห้าเป็นธาตุสี่ขันธ์ห้าที่ประชุมกันเกิดขึ้นที่เรียกว่าเราเรียกว่าเรา เรียกว่าเราเรียกว่าเขาเนี่ยก็คือก้อนของธรรม คือ อาการของขันธ์ห้าก็เรียกรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ธาตุสี่คือความเย็นร้อนอ่อนแข็งเคร่งตึงหนักเบาเห็นไหมเกิดขึ้นกับเราตลอดเวลา นี่เราก็พิจารณาให้เป็นธรรม นะนั่นแหละเราทำอย่างไรถึงจะไม่ผิดธรรมและเราไม่ทุกข์ นั่นแหละคือสิ่งที่เราควรพิจารณา แต่ทีนี้ จะทำให้ง่ายๆขึ้นจริงๆก็พูดไปกันหมดแล้วนะเมื่อกี้ก็พูดจบแล้ว นะ โยมประวิตรสรุปเรียบร้อยแล้วแหละฝากถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว นะ ให้ทำจิตให้ว่างยกจิตขึ้นสู่ความว่างยกบ่อยๆจะได้ชำนาญ นะใหม่ๆก็ยกไม่ได้ก็ ต้องออกกำลังกายกันหน่อย ใช่ไหมต้องฝึกทำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำจนเราเกิดความชำนาญ อันนี้ที่บอกว่าการแยกรูปนามการทำใจให้ว่างและอย่าให้ดีที่สุดทำความสุขให้ตัวเองบ่อยๆเติมความสุขให้ตัวเองบ่อยๆและอีกวิธีหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งนะ วิธีทำความสุขให้เกิดขึ้นง่ายที่สุด วิธีทำความสุข ให้เกิดขึ้นง่ายที่สุดหรือวิธีหาความสุขที่ง่ายที่สุด ลองสำรวจตัวเองสักนิดนึง สำรวจแล้วเป็นยังไงสำรวจเมื่อไหร่รู้สึกเออเราไม่ทุกข์ พอสำรวจแล้วไม่เห็นความทุกข์ก็พอใจในความไม่ทุกข์ความสุขก็จะเกิดเอง รู้จักพอใจในความไม่ทุกข์ของตัวเองแล้วความสุขจะเกิดขึ้น วิธีหาความสุขไม่ง่ายให้รู้จักพอใจในความไม่ทุกข์ คนเราไม่ได้ทุกข์ทั้งวันและไม่ได้ทุกข์ตลอดเวลาส่วนมากเราเราจะหาแต่ทุกข์มากกว่าที่จะหาดูว่าตอนนี้ไม่ทุกข์ตอนนี้ไม่ทุกข์ เราก็จะคิดว่าตอนนี้กำลังทุกข์ตอนนี้กำลังทุกข์ทั้งๆที่มีแค่ความคิดและไม่มีความทุกข์ด้วยซ้ำ เราไม่เห็นความไม่ทุกข์ของตัวเอง แต่ก็อยากจะหนีจากทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีหาความสุขง่ายที่สุดก็คือให้พอใจในความไม่ทุกข์ของตัวเอง อันนั้นวิธีหาความสุขและอีกอย่างหนึ่ง หวังว่าเราจะรู้วิธีการในการปฏิบัติธรรม นะที่บอกว่าการปฏิบัติธรรมของเราการปฏิบัติธรรมเมื่อกี้ที่บอกการปฏิบัติธรรมคืออะไรที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ยแค่เรามีสติตามรู้อารมณ์ปัจจุบันเองก็เรียกว่าปฏิบัติธรรมแล้ว ใช่ไหม เรียกว่าโอ้เรามีสติตามรู้ดูกายดูจิตของเราเอาเรียกว่าปฏิบัติธรรมแล้วเหรอ ก็เรียกว่าปฏิบัติธรรมแล้วแล้วเราไปอยู่ที่บ้านเราดูกายดูจิตเราได้ไหม เป็นเรื่องปกตินะทำให้เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่อง ที่เป็นภาระที่ต่างออกไป ดังนั้นการมีสติรู้กับการหยิบจับเคลื่อนไหว กินดื่มทำพูดคิด มีสติรู้อยู่ถึงอาการนั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นธรรมะเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ นะใครที่ทำอะไรเร็วๆใครที่ชอบ จิตสั่งงานไวทำงานเร็วเนี่ยลองดูเอาไปใช้ดู ให้สติเราใหญ่กว่าตัวและลองเร็วๆให้หลุดจากสติลองดูว่าจะหลุดได้ไหม นะเอาสติเราใหญ่กว่าตัวให้กว้างเท่ากับสมมติว่า สติเรากว้างเท่าห้องเนี่ยใหญ่เท่าห้องนี้ลองดูวิ่งเร็วๆแล้วมันจะหลุดจากสติได้ไหม เห็นไหมใช้คำต่างกันนะ จะนะจะหลุดจากสติได้ไหมไม่ได้ถามว่าสติมันจะหลุดไปไหนไหม อ่าเพราะว่าเรามีความว่างรองรับแล้วเราก็เห็น ยิ่งไปไหนก็ก็ไปด้วยกว้างเท่าไหร่รู้ไกลเท่าไหร่ก็ก็กว้างเท่านั้นนั่นคือจิตของเรานั่นคือความมหัศจรรย์ของจิตเรา ความพิเศษของจิตคนเราก็เรียกความพิสดารของจิต เพียงแต่เราไม่รู้ถึงความพิสดารแล้วเราก็เอามาใช้ไม่ค่อยได้หรือใช้ไม่ค่อยเป็น เพราะเราไม่ค่อยได้เห็นไม่ค่อยได้ดูเขาถ้าเราเห็นเนี่ยเห็นแล้วอย่าลืมนะเอาไปใช้บ่อยๆนะแต่ใครยกจิตไม่ได้ก็ ใช้เทคนิคของโยมประวิตรก็ได้ นึกถึงสิ่งดีๆต้นไม้ใบหญ้าอะไรเงี้ย คิดแล้วมีความสุขนะ คิดถึงบัญญัติก่อนได้คิดถึงความสุข เรื่องที่ทำให้เรามีความสุขเนี่ย อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วต่อไปแล้วนึกถึงแต่รสชาติของความสุขต่อไปไม่ใช้เรื่องราวแล้ว ก็คือรสชาติของความสุขมันที่นึกถึงความสงบเขาก็สงบลองนิดหนึ่งนะ คนที่จิตใจไม่ค่อยนิ่ง สำหรับคนที่จิตใจไม่ค่อยนิ่งหรือวอกแวก ไม่มั่นคง ลองทำใจให้ว่าง ทำใจให้ว่างเหมือนเราเติมความสุขนั่นแหละ ทำแบบเดียวกันเริ่มแบบเดียวกันคือชำระจิตของตนให้ว่าง ทำจิตให้ว่างก่อน แล้วน้อมถึงความมั่นคงเหมือนภูเขาใหญ่ๆเข้ามาใส่ใจที่ว่างๆของเรา ความหนักแน่นมั่นคงเนาะความหนักแน่นมั่นคงน้อมเข้ามาใส่ใจที่ว่างๆที่ตัวเรา และลองดูว่าทำให้เรารู้สึกเป็นยังไงทำให้จิตใจเรารู้สึกเป็นยังไง หนักแน่นมั่นคงขึ้นด้วยไหม จิตที่แกร่งมั่นคงดังขุนเขาเมื่ออะไรเข้ามาแล้วเราจะสู้กับเขาได้ เวลาอารมณ์ไหนที่ไม่พึงปรารถนาปรากฏขึ้นมาเอาความรู้สึกที่มั่นคงหนักแน่นเนี่ยเข้าไปสู้เข้าไปรับรู้ เข้าไปชน นะนั่นแหละคือเอาจิตที่มีพลังเนี่ยมาใช้งาน แต่เติมความสุขได้เติมความมั่นคงได้ไม่ยากเห็นไหม พอเราเติมความมั่นคงปุ๊บเนี่ยจิตเราจะตั้งมั่นเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว เราเอามาใช้บ่อยๆทำบ่อยๆสังเกตจิตที่มั่นคงเด็ดเดี่ยวแล้วให้กว้าง ปัญหาที่มีลองดูว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นกับจิตของเราอันไหนมีกำลังมากกว่ากัน นะปัญหาที่เกิดขึ้นความทุกข์ที่เกิดขึ้นเรื่องราวที่ทำให้ทุกข์เกิดขึ้นกับจิตที่มั่นคงของเราอันไหนมีกำลังมากกว่ากัน เห็นไหมถ้าจิตเรามีกำลัง ปัญหานั้นเป็นยังไง เหลือนิดเดียว นะเหลือนิดเดียวเพราะใจเราใหญ่กว่า นั้นเวลาเรารู้สึกว่าไม่มั่นคงวอกแวกนิ่งแล้วทำให้เขานิ่ง น้อมถึงภูเขา ความมั่นคงเหมือนภูเขานะไม่ใช่เอาภูเขามาใส่ตัวแล้วหนัก เอาความรู้สึกที่หนักแน่นมั่นคง มาใส่ บางคนก็เอาภูเขาทั้งลูกมาเลย นะมานึกแล้วเอาภูเขามาทั้งลูกแล้วก็หนักอึดอัด นะเอาความรู้สึกหนักแน่นเหมือนภูเขา เพราะนั้นแสดงว่าจิตของเราเนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดให้จิตเราเป็นอย่างไรก็ได้แต่จะตั้งอยู่นานเท่าไหร่อยู่ที่ความชำนาญของเราละ อยู่ที่ความชำนาญของเราเหมือนการยกจิตของเราขึ้นมาความสุขจะตั้งอยู่นานเท่าไหร่ก็ อยู่ที่ความชำนาญแล้วเอาไปใช้งานของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้วันสุดท้ายแล้ว วันสุดท้าย ชั่วโมงสุดท้าย ก่อนที่จะจากกัน ก็อยากฝากเอาว่า ธรรมะที่เราได้ศึกษาได้รู้ไม่ว่าจากเมื่อไหร่ที่ไหนก็ตามและที่ทำแล้วรู้สึกว่าทำให้เรามีสติมากขึ้นทำให้จิตใจเรามีความสงบมากขึ้น หรือทำให้เรามีความสุขได้ทำให้ใจเราผ่องใสได้สะอาดได้ จงจำหลักเอาไว้ว่าเราทำอย่างไรถึงเป็นอย่างนั้น ถ้าเราจำได้วิธีทำอย่างไรนั่นแหละเขาเรียกว่ารู้แนวทางในการปฏิบัติ รู้วิธีทำจิตให้ว่างรู้วิธีเมื่อไหร่รู้วิธีทำและทำได้ เขาเรียกรู้มรรค นะมรรคคือวิธีทางที่จะเดินไปสู่จุดนั้นเพราะนั้นคำว่ามรรคคือรู้ว่าทำแล้วทำแบบนี้เป็นอย่างไร อย่างเมื่อ เมื่อเช้าใช่ไหมเมื่อเช้าที่ถามว่าศีลสมาธิปัญญานั้น จะเพิ่มปัญญาได้ยังไงคือใช้การพิจารณา แต่การเจริญวิปัสสนาที่มีสติอยู่กับปัจจุบันเนี่ยเราก็เรียก มีทั้งศีลสมาธิและปัญญาเขาเรียกมรรคสมังคีเกิดพร้อมกันปัญญาจึงชัดว่าอาการที่เกิดขึ้นมานะ ไม่มีตัวตน จิตเราว่าง รู้ชัดว่าว่างนั่นคือรู้อย่างมีสติ และที่ทำให้ว่างได้นั่นคือเกิดจากปัญญาของเรา จิตที่นิ่งนั่นคือความเป็นสมาธิแม้ชั่วขณะหนึ่งหนึ่งที่เขาใช้ว่าเป็นทั้งขณิกสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิพอเราทำบ่อยๆมีอย่างหนึ่งพอทำบ่อยๆกลับเป็นว่าเราอยู่กับความว่างตลอดเวลาเหมือนเราแนบแน่นอยู่กับความว่างเรียกว่าอะไร อัปปนาสมาธิใช่ไหมอัปปนาอารมณ์คือแนบแน่นเป็นหนึ่งเดียวกับอารมณ์กับอัปปนาสมาธิจิตเป็นหนึ่งเดียวแนบแน่นกับบรรยากาศของตรงนั้น เพราะฉะนั้นนี่จิตของเราก็จะเป็นอยู่มีสมาธิรองรับมีสติคอยรองรับอยู่ตลอดเวลา ทำให้ปัญหาชีวิตเราน้อยลง นะทำให้ปัญหาชีวิตเราน้อยลงเพราะฉะนั้น <coughs> ก็ขอฝากเอาไว้นะสุดท้ายนี้ก็ขอฝากเอาไว้ให้เรา ฝึกทำใจของตนเอง ให้เกิดมีกำลัง เกิดความว่างเกิดปัญญา พิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงว่ารูปนามกายใจของเรา ขณะไหนรูปนามอันเนี้ยที่เห็นอยู่ที่เคยเห็นว่าไม่มีตัวตนไม่มีเราไม่มีเขา ที่เห็นความเป็นจริงตรงนี้แล้วกลับไปเราจะทำอย่างไรเมื่อไรที่มีตัวตนเกิดขึ้นมาดีไม่ดีอย่างไรให้ใช้ปัญญาพิจารณาเราจะได้เห็นด้วยตัวเองเป็นปัจจตังเป็นปัจจตังเราจะไม่ได้ไปเชื่อสักแต่ว่าเชื่อตามตามกันมา เราเห็นว่าทำแล้วดีอย่างไรดีอย่างไรนั่นแหละเกิดจากปัญญาของเราเอง เพราะนั้นก็ขออานิสงส์ความดีที่เราได้ทำมา ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานการรักษาศีลการเจริญภาวนาที่ทำมา และกำลังทำอยู่นี้จงมาเป็นตบะเป็นพลวะเป็นปัจจัย ให้เราทั้งหลายจงเป็นผู้มีความเจริญในธรรมเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ตราบเท่าเข้าสู่มรรคผลนิพพานด้วยกันทุก